เรื่อง มหาเวสสันดรชาดก บทนำเรื่อง ชาดกเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในชาติต่างๆ เมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งพระองค์ทรงยกมาประกอบการแสดงธรรม ชาดกแบ่งเป็น หนึ่ง นิบาตชาดก ซึ่งเป็นชาดกในพระไตรปิฎก สอง บัญญัติชาดก ซึ่งเป็นชาดกที่แต่งขึ้นจากนิทานพื้นบ้าน องค์ประกอบของชาดก บทนำเรื่อง กล่าวถึงมูลเหตุหรือที่มาของชาดกเรื่องนั้น ชาดก คือเรื่องราวนิทานที่พระพุทธองค์ตรัสเล่า ประชุมชาดก เป็นเนื้อความสุดท้าย กล่าวถึงการกลับชาติมาเกิดของบุคคลในเวสสันดรชาดก หรือชาดกเรื่องสุดท้ายที่ปรากฏในนิบาตชาดก มหาเวสสันดรชาดกสิบสามกัณฑ์ กัณฑ์ทศพร อดีตชาติของพระนางผุสดีเป็นมเหสีของพระอินทร์ เมื่อสิ้นพระชนมายุ พระอินทร์จึงอนุญาตให้นางขอพรได้สิบประการ พรที่นางขอมีดังนี้ หนึ่ง เป็นอัครมเหสีของพระราชาแห่งกรุงสีพี สอง มีดวงเนตรคมงาม สาม มีคิ้วดำงาม สี่ มีพระนามว่าผุสดี ห้า มีโอรสที่มีชื่อเสียง หก มีพระครรภ์แบนราบในเวลาทรงครรภ์ เจ็ด มีพระถันงดงามไม่หย่อนคล้อย แปด มีเกศาดำขลับอยู่เสมอ เก้า มีผิวพรรณงาม สิบ มีโอกาสที่ช่วยนักโทษประหารชีวิตได้ และต่อมาก็ได้ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ได้อภิเษกและมีบุตรเป็นพระมารดาของพระเวสสันดร กัณฑ์หิมพานต์ พระนางผุสดีประสูติพระเวสสันดร พระเวสสันดรทรงบริจาคทานตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ต่อมา ได้อภิเษกกับนางมัทรี และมีโอรสชื่อ ชาลี และพระธิดาพระนามว่า กัณหา ขณะนั้นเมืองกลิงคราชเกิดความแห้งแล้ง เจ้าเมืองจึงให้พราหมณ์มาทูลขอช้างปัจจัยนาค ซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของกรุงสีพี จากพระเวสสันดร พระเวสสันดรจึงประทานให้ ชาวเมืองไม่พอใจจึงมาร้องทุกข์พระเจ้ากรุงสญชัยจึงให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมือง กัณฑานกัณฑ์ พระนางผุสดีทูลขออภัยโทษให้แก่พระเวสสันดร แต่ไม่สำเร็จ ก่อนออกจากเมือง พระเวสสันดรทรงบำเพ็ญมหาทาน เรียกว่า ตัตตดกมหาทาน คือ การบำเพ็ญทานครั้งยิ่งใหญ่ ได้แก่การบริจาคสิ่งของเจ็ดอย่าง อย่างละเจ็ดร้อย ให้แก่ชาวเมือง ระหว่างทางมีคนมาขอม้าและราชรถ พระองค์ก็ทรงประทานให้ ในที่สุดจึงต้องทรงอุ้มพระราชโอรสและพระราชธิดาเสด็จไปด้วยพระบาท กัณฑ์วนประเวศ พระเวสสันดร พระนางมัทรี ชาลี กัณหา เสด็จถึงเมืองเจ็ดราช กษัตริย์ผู้ครองนคร ทูลอัญเชิญให้ครองเมือง แต่พระเวสสันดรทรงปฏิเสธ กษัตริย์เจ็ดราชจึงส่งเสด็จทั้งสี่พระองค์ไปยังเขาวงกต แล้วรับสั่งให้พรานเจ็ดบุตร คอยดูแลอยู่หน้าด่าน ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวน พระเวสสันดรถือเพศเป็นดาบส พระนางมัทรีถือเพศเป็นดาบสินี กัณฑ์ชูชก พราหมณ์ชูชกเป็นขอทาน นำเงินที่ได้ไปฝากเพื่อนไว้ แต่เพื่อนนำเงินที่ได้ไปใช้จนหมด เมื่อชูชกมาทวงเงินคืนก็ไม่มีให้ จึงยกลูกสาวชื่อนางอมิตดาให้แทน นางปรนปฏิบัติรับใช้ชูชกเป็นอย่างดี จนพราหมณ์ในหมู่บ้านต่างชื่นชมนาง และตำหนิภริยาของตน ภริยาพราหมณ์เหล่านั้นจึงไปตำหนินาง นางอมิตดาเสียใจจึงให้ชูชกไปขอกัณหาและชาลีจากพระเวสสันดรมาเป็นทาสรับใช้ ชูชกจึงเดินทางไปเขาวงกตพบพรานเจ็ดบุตร และอ้างว่าเป็นราชทูตกรุงสญชัย ถือพระราชสาส์นมาเพื่อทูลเชิญให้พระเวสสันดรเสด็จกลับเมือง พรานเจ็ดบุตรจึงหลงเชื่อชูชก กัณฑ์จุลพน พรานเจ็ดบุตรต้อนรับชูชกด้วยอาหารอย่างดี พร้อมทั้งจัดเตรียมเสบียงให้ และพรรณนาเส้นทางไปเขาวงกตให้ชูชกฟังอย่างละเอียด กัณฑ์มหาพน ชูชกไปตามคำแนะนำของพรานเจ็ดบุตร ระหว่างทางได้พบพระอัจจุฤๅษี จึงใช้อุบายเดียวกับหลอกพรานเจ็ดบุตร พระฤๅษีหลงเชื่อจึงบอกทางแก่ชูชก กัณฑ์กุมาร ในที่สุดชูชกก็เดินทางถึงจุดหมาย พอวันรุ่งเช้า นางมัทรีจึงเสด็จเข้าป่าไปหาผลไม้ ชูชกก็เดินเข้าไปหาพระเวสสันดร ชูชกก็รีบไปขอกัณหากับชาลีสองกุมารกับพระเวสสันดร พระเวสสันดรยกสองกุมารให้ชูชก กัณฑ์มัทรี นางมัทรีเสด็จเข้าป่าหาผลไม้ ขณะเสด็จกลับพบเหตุการณ์อัศจรรย์ต่างๆ เมื่อมาถึงอาศรม พระนางไม่พบกัณหากับชาลี จึงออกไปตามหาและเสียพระทัยจึงสลบไป เมื่อคืนฟื้นสติ พระนางก็ทรงทราบความจริงจากพระเวสสันดร ก็อนุโมทนาในปิยบุตรทานกับพระเวสสันดรด้วย กัณฑ์สกพรพ พระอินทร์แปลงเป็นพราหมณ์มาขอนางมัทรี เพราะเกรงว่าพระเวสสันดรจะพระราชทานนางให้แก่ผู้อื่น เมื่อพระอินทร์ได้รับแล้วจึงถวายคืนให้ปรนนิบัติพระเวสสันดรต่อไป และประทานพรแปดประการแก่พระเวสสันดร กัณฑ์มหาราช เทพยดาดลบันดาลให้ชูชกหลงทางมาถึงกรุงสีพี พระเจ้ากรุงสญชัยทรงทราบจึงไถ่ตัวสองกุมารคืน และจัดอาหารมากมายแก่ชูชก ชูชกกินอาหารมากเกินไปจนถึงแก่ความตาย ชาลีทูลขอให้ไปรับพระบิดามารดากลับเมือง พระเจ้ากรุงสญชัยจึงจัดขบวนไปรับ กัณฑ์ฉกสัตลี พระเจ้ากรุงสญชัย เดินทางถึงเขาวงกต เมื่อพระเจ้ากรุงสญชัย พระนางผุสดี พระเวสสันดร นางมัทรี พระชาลี และพระกัณหา ได้พบกันต่างก็ร่ำไห้จนหมดสติ พระอินทร์จึงดลบันดาลให้ฝนโบกขรพรรษาตกลงมา กษัตริย์จึงฟื้นขึ้น กัณฑ์นครกัณฑ์ พระเวสสันดรทรงผนวช เสด็จกลับไปครองกรุงสีพีด้วยทศพิธราชธรรม และทรงบริจาคทานจนพระชนมายุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พรรษา จึงเสด็จสวรรคต
จะกี่คราวที่ความรักพันผ่านพอมองเห็นมันก็ไม่ทันคว้าไขว่ และอีกกี่คราวที่เราเฝ้าลบลืมมันเพื่อหวังสักวันรักจะมาพบใหม่หมดชีวิตใช้ไปเพื่อหวังและรอ จนบางทีท้อและท้อใจ ว่ามันคงไม่มีรักจริงให้เราเจอถ้ามีจริงมันคงอยู่แสนไกล รักอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร กว่าจะพบและได้เห็นว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ที่ใดหรือมันอาจผ่านเลยไป โดยที่ไม่รู้